อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์นี้แล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่มี มนต์พระกาฬเข้ามาใหม่สององค์นะเหลือสององค์นะตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะส่วนใครอยาก ดู องค์ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาทุกองค์นะฮะยังไงก็ ฝากดูให้จบด้วยนะครับเอามา ตอนนี้มนต์พระกาฬตอนแรกมาสี่องค์ตอนนี้เหลือสองละยังไงก็ จริงๆมีคน เอ่อ ลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไร จะเอาไม่เอาอีกประมาณสองคนไม่ก็เลยเอามาขายเลยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เขาจะเอาไม่เอานะ ชุบ นะชุดนี้คือชุดเอ่อ ชุดที่ลูกค้าแบบ ได้มานานแล้วแล้วก็คัดเก็บสวยนะฮะเอาไว้นะครับ ผมก็เลยไปตื้อมา นี่นะฮะเล็บคมชัดนะครับ นี่ยันเยินผิวใสนะฮะเลขโค้ดห้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ห้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับ นี่ผิวใสปิ๊ง นี่ชุดนี้ก็คืออย่างที่บอกชุดนี้คือชุดคัดนะครับ คัดผิวสวย นี่ขอบคือเห็นหมด นี่ นี่นะองค์นี้เลขโค้ดห้าเก้าเก้าเจ็ดนะ นี่ โค้ดซ้อนนะตรงนี้ นะครับศอกสองรอบ ผิวสวยอ่ะนี่ห้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับองค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ ผิวสวยเลยปิ๊งปิ๊งเลย แต่ละรอบก็มาไม่เท่ากัน ก็แล้วแต่ว่า ความสวยความงาม นี่องค์นี้มีจมูกมีดำๆหน่อยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยหรือว่าอะไรนะตรงนี้ นี่โค้ดนะฮะแล้วก็ ผิวมีด่างๆนะ สี่ห้าห้าสองนะครับ สี่ห้าห้าสองนี่ด่างเยอะอยู่นะ แต่โดยรวมก็ผิวใสแต่ก็ด่างนะเอาไป สามพันห้าร้อย ลูกพี่ตรงนี้ นี่ เห็นไหมราคาไม่เท่ากันละ นะครับ ก็อยู่ที่ ลูกพี่ว่าจะชอบแบบใด นะด่างเยอะก็เนี่ยแหละครับ ราคาก็ลดหลั่นลงมานะครับ อ่ะองค์นี้อยู่ สามพันห้าร้อย บาท องค์นี้อยู่ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ โค้ดเล็กทั้งคู่นะ ผิวจริงๆก็สวยทั้งคู่แหละ แต่ก็มีด่างเยอะด่างน้อยก็เอาไปตามความ เขาเรียกว่าความสวยนะ โอเค ต่อไป นี่ได้องค์นี้มา นี่หล่อพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะ ตอนนี้ก็ราคากำลังน่ารักน่ารักเลย พอดีหาให้ลูกค้าหนึ่งองค์นะ ก็เลย เอ่อ ไปเหมามาสององค์นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าไปแล้วหนึ่ง ก็เลยเหลืออีกหนึ่งนะครับ องค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่นะ เหรียญหล่อห้าพระองค์ นี่นะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ปีหกสี่ นี่นะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นหน้าหลวงปู่นะ ไม่รู้ว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลังนะลูกพี่นะ นี่ จมูกสวย คาบเบ้าเพียบนะครับ โค้ดนะฮะ มีเลขโค้ดนะ อยู่ด้านข้างนะครับ นี่เลขโค้ดสองแปดสองนะครับ องค์นี้อยู่ ห้าพันหนึ่งร้อย นะฮะ นี่ด้านหลัง เอ้ย ไม่ได้ด้านหลัง ด้านล่างอุดมวลสารนะครับ นี่ชึบเหรียญหล่อนะ เป็นเนื้อชนวนนะลูกพี่ สร้างประมาณ สองพัน ถ้าจะไม่ผิด สองพัน กว่าๆ ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะ องค์นี้ก็ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เอาไปเท่ากันกับที่หาให้ลูกพี่เขานะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเหรียญหลังเสือนะครับ เหรียญหลังเสือองค์นี้ผิวออกม่วงเลยครับ นะเป็นผิวเขาเรียกว่าอะไร ผิวเปลือกมังคุดอะ ผิวเปลือกเปลือกมังคุดนะครับ เนี่ยดูสิ โอ้โห ซูมไม่เห็นความ ความชัดนะฮะ นี่คือสีผิวจริงๆเลยนะลูกพี่ ไม่มีแต่งแต้มใดๆนะครับ นี่ผิวแบบนี้เลยนะ องค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ สี่พัน บาทนะครับ ทองแดงผิวลุ้งม่วงนะครับ เลขหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งไหม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ เปิดเอาไว้อยู่ สี่พันร้อย นะครับ แล้วก็องค์นี้เป็นเก้ามีเก้าดีเก้ายอดแต่ว่าไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่ององค์นี้ผมเอาอยู่ สามพันถ้วน นี่นะ สามพันถ้วนนะครับลูกพี่ ผิวสวย เป็นทองแดงผิวลุ้งนะลูกพี่นะ นี่ตำหนิตรงนี้ก็คือมีเกือบทุกองค์นะครับผมตรงนี้นะ และตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ไม่รู้รอยอะไรนะ แต่มีเกือบทุกองค์เลยตรงนี้นะ เนี่ยสองฝั่งเนี่ย นะครับเก้ามีเก้าดีเก้ายอดนะครับ สีพอสวยแต่ไม่มีกล่องนะลูกพี่สามสามหกศูนย์นะ นี่ด้านหลังเป็นยันเก้ายอดนะครับผม แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ต่อ เอ๊ะเลขโค้ดอยู่ตรงไหนนะข้างหน้าปะ อ๋อเลขโค้ดอยู่ข้างล่างนี้สามสามหกศูนย์ นี่นะครับ องค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ สามพันถ้วนแล้วกันนะลูกพี่ ไม่มีกล่องนะ แต่ว่าอันนี้คือกล่องแถมให้แต่กล่องจริงๆอ่ะ ไม่มี แต่เช็คให้เรียบร้อยแท้แน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ยี่กอฮงเหลือสามองค์นะครับองค์ละ หกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวดูให้ว่าเหลือเลขอะไรบ้างนะครับลูกพี่ก็จำเอา นี่ องค์นี้จมูก ถือว่าสวยนะองค์นี้นะถือว่าสวยเลยจมูก นะครับเลขโค้ด ขององค์นี้คือหนึ่งสี่ห้าเก้าหกนะครับ หนึ่งสี่ห้าเก้าหกนะ อ่ะต่อไป อันนี้ก็มีถูบางๆนะครับพี่ ยี่กอฮงนะถือว่า ผมถือว่าโอเคแล้วนะ เลขโค้ดหนึ่งสามสองศูนย์สี่นะครับ หนึ่งสามสองศูนย์สี่และองค์สุดท้าย อู้จมูกสวยหมดเลยนะพี่มีแบบ ถูบางๆถูเล็กๆถูแตะอะไรเงี้ยนิดๆไม่ได้ยุบแบบน่าเกลียดนะครับปกติรุ่นนี้จะยุบแบบยุบแบบน่าเกลียดเลย หนึ่งสามศูนย์แปดห้านะครับองค์นี้หนึ่งสามศูนย์แปดห้าก็คือเหลือสามองค์องค์ละหกร้อยบาทนะครับ อ่ะแล้วก็องค์สุดท้ายของวันนี้นะฮะที่จะ เอ่อเอามาขายพี่ๆนะฮะ นี่เลยเหรียญรุ่นยอดรวยๆนะครับ เหรียญยืนรุ่นสองนะลูกพี่เหรียญยืนรุ่นสอง เป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงิน พระราชทองคำนะครับ นี่สวยๆเลย นี่หลวงปู่ถือประคำถือ ไม้เท้านะครับ อันนี้หลวงปู่เหมือนจะเป็นชี้นิ้วด้วยนะ แต่ว่า เอ่อ เป็นเหรียญนะ ก็เลยปั๊มออกมาได้ ไม่ได้แบบ น่าจะเป็นยืนชี้นิ้วแบบนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นทองคำนะ ตรงนี้เป็น เนี่ยคำตรงลายเซ็นตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นทองคำนะครับ เอ่อ นี้เนื้อเงินนะ ลูกพี่เปิดเอาไว้อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ดูด้านหลังผิว ค่อนข้างกระจกอยู่นะ หนึ่งสี่สี่สาม นะครับ ตรงนี้ หนึ่งสี่สี่สาม นี่โค้ดนี่ตอกตรงนี้นะลูกพี่นะ ผิวสวยอยู่นะฮะ เลข เอ่อ หนึ่งสี่สี่สาม ราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เอาไป โอเค หมดนะพี่ ใครสนใจชอบ เอ่อ เขาเรียกอะไร ใครสนใจเช่าองค์ไหนนะฮะ ชอบองค์ไหน ทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ทุกองค์ ทุก ทุกองค์ที่ผ่านมือผมที่ผมขายนะครับ แท้ทุกองค์ นะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนพี่ท่านไหนแบบ ได้ไปสมมุติเป็นพระแบบแพงๆนะฮะ อยากจะเอาไปออกบัตรเนี้ย ก็ได้เลยนะฮะ มีแนะนำก็เป็นของอาจารย์ลิงก์นะ อาจารย์ลิงก์ก็เป็นศิษย์ เขาเรียกว่าอะไร ศิษย์ก้นกุฏิเลยแล้วกัน ศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่นะฮะ ก็จะ แม่นยำนะครับ แล้วก็ได้รับ การยอมรับมากกว่านะครับ อย่างเช่น เอ่อ เอาเหนือดวงไปออกเงี้ย เหนือดวงหนุมาน เป็นพวกแบบแพงๆเงี้ย ปิดตาจินดามณีอย่างเงี้ย เหรียญรุ่นแรกเงี้ย เออ ไปเอาอาจารย์ลิงก์อะได้ เพราะว่าค่าออกบัตรก็ประมาณเจ็ดร้อยนะพี่ รอประมาณสิบ สี่วัน สิบห้าวันประมาณนี้ นะครับ อ่ะ นี่แหละ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ไปละ เจอใหม่คลิปหน้านะผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับ
ดูคลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ